เตรียมรับมือพายุคาจิกิ รองนายกประเสริฐสั่งสทนชทำงานร่วมกันกับทุกภาคส่วนครับรับมือพายุคาจิกิ ทางกรมชลประทานยกระดับเฝ้าระวัง 24-28 สิงหาคมนี้ กดติดตามกดหัวใจและไปฟังกันต่อ การประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุโซนร้อนคาจิกิครับที่ส่งผลกระทบในหลายพื้นที่ของประเทศไทยเกิดฝนตกหนักถึงหนักมาก จนอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้ครับระหว่างวันที่ 24 ถึง 27 สิงหาคมนี้ ทางด้านนายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมในฐานะประธานกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติได้มีการสั่งการให้สำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติหรือว่าสทนชครับติดตามสถานการณ์น้ำในเขื่อนทุกแห่งอย่างใกล้ชิดเพื่อประเมินสถานการณ์อย่างต่อเนื่องและปรับแผนการระบายน้ำให้เหมาะสมครับรวมถึงให้ทุกหน่วยงานทำงานร่วมกันครับเตรียมความพร้อมรับมืออย่างเต็มกำลังขณะที่กรมชลประทานครับได้พร่องน้ำจากเขื่อนและอ่างเก็บน้ำล่วงหน้าเพื่อให้สามารถรองรับน้ำฝนที่คาดว่าจะตกลงมาได้อย่างเพียงพอส่วนพื้นที่ที่เกิดอุทกภัยเช่นจังหวัดเชียงใหม่พระนครศรีอยุธยาและเพชรบูรณ์ครับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเร่งให้ความช่วยเหลือพร้อมเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงนอกจากนี้กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปภ.ครับได้จัดตั้งวอร์รูมเพื่อติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติและประสานงานกับหน่วยงานต่างๆโดยประชาชนครับสามารถสอบถามข้อมูลและแจ้งขอความช่วยเหลือผ่านทาง 1784 ตลอด 24 ชั่วโมงกดเซฟคลิปนี้ไว้และกดหัวใจให้หน่อยฮะ